เรามาดูกันต่อนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีค่ะ เตรียมความพร้อมการจัดงานสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลค่ะ ประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี พระครูสมุพรเทพ จันทโชโต ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดไล พร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และคณะทำงานร่วมประชุมการจัดงานโครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์ และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อยสืบสานงานประเพณี แห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชน ประชาชนได้เรียนรู้ห่วงแหนศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เกิดการอนุรักษ์และการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน จนทำให้เกิดศิลปะที่มีความเข้มแข็ง เกิดการทำนุบำรุงนะคะ ทางวัฒนธรรมมาสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวชุมชนและสังคมในพื้นที่ค่ะ
กำหนดการจัดงานสืบสานงานประเพณีแห่งพระศรีอริยเมตไตรวัดไลจัดขึ้นนะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ณ วัดไล ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดขบวนแห่พระศรีอริยเมตไตร การเสวนาเรื่องตำนานพระศรีอริยเมตไตร การจัดเทศกาลประวัติวัดไล และการจัดลานวัฒนธรรมนะครับ อาทิการแสดงดนตรีลูกทุ่ง การแสดงพื้นบ้าน การแสดงโขน และการสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม รวมถึงการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมกันด้วยนะครับ